เช้านี้นะครับเราว่ากันต่อนะครับกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทีเดียว อย่างที่เราทราบนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่ควรจะไปขีดเขียน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไง ล่าสุดเป็นประเด็นซึ่งเป็นภาพจุดชมวิวบริเวณภูชี้ดาวจังหวัดเชียงราย กำลังเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ เพราะมีนักท่องเที่ยวเอาภาพหลักกิโลเมตรซึ่งอยู่ตรงจุดชมวิวมาเผยแพร่เพราะมีข้อความเขียนเอาไว้ระบุชื่อ ว่ามาอยู่ที่นี่นะ มีภาพในแกลเลอรี่ของตัวเองในอินสตาแกรมลงชื่อมีลายเซ็นด้วย
ค่ะ
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงมีคนเอาไปตั้งกระทู้ในเว็บไซต์พันทิป .com ว่าไปเที่ยวภูชี้ดาวเจอนักร้องทำตัวแบบนี้ไปไม่เป็นเลย ก็จึงเป็นที่ปรากฏในเวลาต่อมาว่าก็คือฮัทเดอะสตาร์8โดยที่ผู้โพสต์ ระบุข้อความว่า มีรุ่นพี่ไปเที่ยวภูชี้ดาว เป็นภูที่เพิ่งเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดเชียงรายซึ่งอยู่ระหว่างภูชี้ฟ้ากับผาตั้ง ตรงจุดชมวิวมีหลักกิโลเมตรตั้งอยู่ฝั่งหนึ่งเป็นประเทศลาวฝั่งหนึ่งเป็นประเทศไทย เข้าไปดูใกล้ๆมีคนสลักชื่อไว้จ้าทั้งชื่อนามสกุลไอจีพร้อม ตามเข้าไปดูตามที่เจ้าตัวโฆษณาอยากเห็นหน้าคนมือบอลตกใจหนักกว่าเดิม
เป็นดารานักร้องมีชื่อเสียงพอสมควรไม่รู้จะสลักไว้ทำไมมือบอลอยากแจกลายเซ็นที่ไม่มีใครต้องการหรือไม่คิดแล้วก็ติดแฮชแท็กเขียนว่าเพลียนะคะ
แล้วก็ตั้งคำถามว่า
จิตสำนึกหรือจิตสาธารณะในบุคคลที่มีแฟนคลับมีเป็นตัวอย่างมันควรจะดีกว่านี้นะทำตัวแบบนี้หน้าแบนจริงๆใครไม่เห็นด้วยรบกวนโหวตดังๆจะได้ไปถึงเจ้าตัว
ก็แน่นอนครับตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็ปรากฏว่าคนที่เขียนก็คือนายจิรวิทย์พงษ์ไพจิตรหรือฮัทเดอะสตาร์ซึ่งเพิ่งจะมีผลงานในภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ย และเห็นว่าชื่นชอบการถ่ายภาพเอาผลงานมาโพสต์ลงในไอจี ขณะที่เจ้าตัวก็โพสต์ภาพจุดดังกล่าวลงในไอจีและระบุข้อความว่า
Smiley Moon แผนโปรโมทภูชี้ดาวสำเร็จตามที่คิดคนไทยไปเที่ยวภูชี้ดาวที่ลึกลับแห่งใหม่กันเยอะๆนะครับ และเมื่อมีชาวเน็ตมาสอบถามข้อมูลนะคะก็ระบุบอกว่าให้ไปถามคนบุกเบิกภูชี้ดาวกับผู้ใหญ่บ้านเขตนั้นสิว่าทำไมเขาถึงให้จุดๆเขียนก็คือแทนตัวเองโดยสรรพนามพ่อขุนเนี่ยนะคะถ้าเขียนไม่ได้ ข้าจะโง่เขียนเพื่อ
นี่ไปอ้างอิงว่าผู้ใหญ่บ้านในเขตนั้นบอกให้ไปถามคนบุกเบิกกับผู้ใหญ่บ้านดู
ว่าทำไมเขาถึงให้เขียนถ้าเขียนไม่ได้แล้วจะโง่เขียนทำไมนะคะ
นั่นแหละฮะสุดท้าย กลายเป็นว่าผู้ใหญ่บ้านยืนยันนะครับท่านผู้ชมครับเล่าเฮ ยอดบดีบรรพตผู้ใหญ่บ้านบ้านร่มโพเงินซึ่งดูแลพื้นที่ภูชี้ฟ้า เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์นะครับว่า ยืนยันนะครับทั้งหมู่บ้านผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมีใครอนุญาตให้ใครมาเขียนข้อความดังกล่าวนี้
เพราะถือว่าเป็นหลักแบ่งเขตแดนที่ต้องไม่มีข้อความใดปรากฏค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพร้อมที่จะนำลูกบ้านไปทำความสะอาดทุกข้อความที่ถูกเขียนลงไปนะคะจะได้นำกำลังชุดชรบหมู่บ้านเนี่ยเอาสีไปทาทับข้อความทั้งหมดด้วยให้เหลือแต่เฉพาะข้อความหลักแบ่งเขตแดนเท่านั้นค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันว่าไม่มีใครแปลอนุญาตแต่ประการใด
ค่ะ
ขณะที่ล่าสุด ทีมครอบครัวบันเทิงไปพูดคุยกับฮัทจิรวิทย์พงษ์ไพจิตรหรือฮัทเดอะสตาร์8เจ้าตัวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วระบุว่าไปเที่ยวภูชี้ดาวกับเพื่อนเมื่อ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไปถึงวันแรก
ตื่นตาตื่นใจกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เป็นอย่างมากค่ะอยู่จนเย็นเลยนะคะรอดูพระอาทิตย์ตกดินหลังจากนั้นกลับเข้าที่พักแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกครั้งช่วงเช้าเพื่อมาดูทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นตามธรรมชาติช่วงเช้าวันนั้นคุณฮาร์ทกับเพื่อนๆเนี่ยเดินเท้าต่อขึ้นไปอีกสักประมาณ300เมตรไปเจอกับหลักเสากิโลเมตรนี้ซึ่งเป็นจุดแบ่งแนวสันเขาที่กั้นระหว่างไทยกับลาว คุณฮัทเนี่ยบอกว่าไปเห็นว่ามีคนขีดเขียนข้อความอยู่บนเสาอันนี้อยู่แล้วก็เลยคิดขึ้นมาว่า น่าจะเขียนชื่อเขียน IG ตัวเองลงไปเพื่อให้คนที่เขามาเห็นเนี่ยจะได้ตามเข้าไปดูภาพสวยๆของภูชี้ดาวใน IG ของตัวเองก็เลยเขียนลงไปเลยทั้งชื่อเล่นชื่อจริงแล้วก็บอกให้ติดตามภาพได้จาก IG แล้วก็เซ็นลายเซ็นพร้อมกำกับวันที่เอาไว้ด้วยนะคะตอนที่เขียนคุณฮัทบอกกับนักข่าวของเราว่าไม่คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้หลังจากกลับมากรุงเทพก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเมื่อวันก่อนตอนบ่ายเนี่ยมีคนเข้าไปโพสต์ข้อความตำหนิแล้วก็ตักเตือนซึ่งตัวคุณฮัทบอกยอมรับเหมือนกันว่าอ่านข้อความแล้วโมโหด้วยอารมณ์ชั่ววูบก็เลยพิมพ์ข้อความกลับไปหาคู่กรณีด้วยถ้อยคำหยาบคายที่เราบอกไปเมื่อครู่นี้นะคะ
แต่ก็ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อ้างบอกนะครับว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้คิดก่อนทำแต่ก็ยังยืนยันเจตนาเดิม
ว่าทำไปเพื่อต้องการช่วยประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวภูชี้ดาวแห่งนี้ค่ะ
ใช่เป็นที่ใหม่ซึ่งคนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับผมก็ไปถึงปุ๊บตอนคืนก็สวยงามมากนะฮะก็เลยประทับใจนะฮะอีกวันหนึ่งรุ่งเช้าก็เลยขึ้นไปใหม่ ผมก็เห็นมีคนเขียนแบบสลักชื่ออะไรไว้อย่างเงี้ยผมก็นึกว่า มันเขียนได้นะฮะผมก็เลยไปเขียน ซึ่งก็ไม่ได้เขียน สั้นๆนะครับก็เขียนค่อนข้างยาวนะฮะ มีทั้งภาษาอังกฤษมีทั้งรูปภาพ IG นะฮะแล้วก็ชื่อตัวเองก็ได้มีทางคุยกับทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาก็บอกเนี่ยน้องสถานที่ใหม่เนี่ยช่วยโปรโมทให้หน่อยอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกให้ผมเขียนนะผมก็เห็นคนเขียนผมก็เลยไปเขียนเอง ครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะขอโทษหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะแล้วก็ขอโทษบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ถ้าเรื่องนี้แบบติดใจคนไทยที่แบบทำเห็นเราว่ากิริยาไม่เหมาะสมไปเขียนในที่สาธารณะอย่างเงี้ยครับผมก็ยอมรับผิดครับแล้วก็ต้องขอโทษจริงครับ คอมเมนต์อันนั้นก็ตอนนั้นเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะครับผมก็รู้สึกโมโหผมก็เลยใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ซึ่งผมก็ได้ขอโทษเขาไปแล้วใน IG นะครับขอโทษแล้วก็จบแล้วแล้วก็ลบคอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละฮะก็กลายเป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับตัวชมครับ วันก่อนนำ